สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการค้นหาทรัพยากรในห้องสมุดด้วย Web OPAC ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะคะสำนักหอสมุดของเราก็จะมาแนะนำวิธีการสืบค้นทรัพยากรในห้องสมุดค่ะ อี พี นี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการสืบค้นทรัพยากร โดยสืบค้นจากคำสำคัญหรือ Keyword นั่นเองนะคะ ผู้ค้นก็จะต้องทราบคำสำคัญหรือ Keyword นั้นมาก่อนนะคะ ว่าอยากค้นคำไหนอยากหาหนังสือเล่มไหนชื่ออะไร keyword อะไรนะคะ ก็สามารถมาค้นหาได้ที่ Web OPAC นี้ได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ library dot k k u dot a c dot t h นี่เลยนะคะ ก็จะมาพบเจอกับหน้านี้เลยค่ะ เค เค ยู แอล สำนักหอสมุดขอนแก่น University Library ค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเห็นเป็น Web OPAC ค่ะ Web OPAC นี่เลยค่ะ ที่เราจะสามารถสืบค้นหาหนังสือได้นะคะ การ เอ่อ การค้นหาจาก Web OPAC นะคะ คือการค้นหาหนังสือและทรัพยากรสารสนเทศอื่นๆในห้องสมุดได้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มการค้นหากันเลยค่ะ วันนี้เราจะสาธิตวิธีการค้นหาโดยใช้ keyword หรือคำสำคัญ เราก็มี keyword ในใจของเรามาแล้วนะคะ คือสารสนเทศนะคะ สารสนเทศ จากนั้นเราก็มาติ๊กตรงนี้เป็น keyword นะคะ ให้เป็นสีน้ำเงินนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ค้นหาได้ค้นพบนะคะ จาก keyword ที่เราพิมพ์ลงไปนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ค้นหาเลยค่ะ ก็จะลิงก์มาที่ Web OPAC นี่เลยนะคะ ก็จะค้นพบทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายการ พบว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยอยากจะค้นหาให้มันแคบลงกว่านี้ อ่ะ เราก็จะไปที่ Search ตรงนี้ค่ะ เราก็จะ search เป็นการรู้สารสนเทศนะคะ เพิ่มเติมจาก keyword แรกของเราก็คือสารสนเทศ เราอยากรู้หมวดย่อยๆของสารสนเทศคือการรู้สารสนเทศ แล้วก็ไปพิมพ์ตรงนี้เลยนะคะ Search Engine ที่การรู้สารสนเทศ และมาติ๊กตรงนี้นะคะ เป็น Search within Results นะคะ เพื่อที่จะได้ค้นหาจากสอง keyword นี้ได้นะคะ เราไปที่ปุ่ม Search เลยค่ะ อ่า จะเห็นได้ว่า keyword มันก็จะแคบลงนะคะ ก็จะค้นพบ เก้าร้อยสาม รายการ อ่า แล้วก็มาดูด้านซ้ายมือกันก่อนนะคะ ด้านซ้ายมือจะมี author นะคะ ก็คือชื่อผู้แต่งนะคะ สถานที่คนไหนเป็นคนแต่งนะคะ แล้วก็จะพบเห็นหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็คลิก more ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้เป็น subject หัวเรื่อง แล้วก็มาดูได้นะคะว่าหัวเรื่องเกี่ยวกับ keyword ที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เราสามารถคลิก more ดูเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาอีกด้านล่างก็จะมีปีพิมพ์นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย สามารถคลิก more ดูเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ Source Type นะคะ Source Type ก็จะมีแยกออกเป็น Book Article Visual นะคะ ก็สามารถเลือกดูได้นะคะ ว่าเราอยากดู ประเภทไหนนะคะ และก็จะมี location คือหนังสือที่มีอยู่ตาม หนังสือที่มีอยู่ตาม ห้องสมุดต่างๆนะคะ ซึ่งสำนักหอสมุดของเราก็จะมี ห้องสมุดย่อยๆของเราก็จะมีหลากหลายที่นะคะ ก็จะมีตามคณะต่างๆนะคะ ก็สามารถคลิกดูได้นะคะว่าอยู่ที่ไหนบ้างค่ะ เรามาดูที่ด้านขวามือกันดีกว่าค่ะ เรามาเลือกหนังสือหรือวารสารที่เราต้องการกันนะคะอ่า เรามาดูตรงนี้ค่ะ คลิกดูเพิ่มเติมข้างในนะคะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นการรู้สารสนเทศเป็นเอกสารประกอบการเรียนรู้ นะคะ ทักษะการเรียนรู้สารสนเทศนะคะ อ่าเรามาดูที่ด้านล่างว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ดูตรง location ก็คือ Central Library สำนักหอสมุดกลางอ่า ลองตรง location เอ่อตรง location ก็จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็คือสำนักหอสมุดกลาง แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะของสำนักหอสมุดกลาง เรามาดูที่ตรง collection นะคะ collection จะบอกว่า Central Building สอง Room สองหกศูนย์สอง นะคะ ก็คืออยู่ที่ชั้น หก ห้องที่สองนะคะของอาคารสองอ่าเวลาดูนะคะเราก็จะดูที่อาคารสองชั้นหกห้องที่สองแบบนี้นะคะ และแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันอยู่ที่ชั้นนี้ห้องนี้แล้วมันอยู่ตรงชั้นหนังสือตรงไหนล่ะ เรามาดูตรงนี้เลยค่ะ ตรงที่ call number นะคะ call number ตรงนี้จะแสดงเลขหนังสือนั้นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเลขบอกว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ แซด เอ สามศูนย์เจ็ดห้า กไก่สี่เก้าเก้า สองห้าห้าเก้า นั่นเองนะคะ ผู้ค้นสามารถที่จะจดบันทึกหรือ capture หน้าจอเลขนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะค้นพบหนังสือได้เจอเมื่อเราไปที่ Central Library หรือสำนักหอสมุดกลาง และไปตามห้องตามนี้นะคะ ที่เขาแจ้งไว้ที่เขาบอกไว้นะคะ เรามาดูหนังสือแล้วเราอยากดูวารสารกันบ้างค่ะ แล้วก็ไปดูว่ามีวารสารไหมนะคะ เลื่อนลงมาดูเลยค่ะ อ่า เนี่ย ก็จะเจอนะคะว่าเป็น วารสารเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะคะ นี่วารสารเยอะเลยนะคะ อ่า การรู้เรื่องการอ่าน การรู้สารสนเทศ และการรู้เท่าทันเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ตรงนี้ก็จะบอกเป็น author คือชื่อผู้แต่งนะคะ ตรงนี้เป็น source คือชื่อของวารสาร คือวารสารบรรณารักษศาสตร์ มสว อ่า ปีสอง ปีที่สองนะคะ สองห้าห้าเก้า อยู่ที่เลขหน้า หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Location คือสำนักหอสมุดกลาง Central Library นั่นเองค่ะ ผู้คนก็สามารถที่จะจดบันทึกตรงนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับ หนังสือที่เป็นวารสารนะคะ เพื่อที่จะได้ค้นหาหนังสือได้พบนะคะ สำหรับใครที่ไปดูหนังสือหรือวารสารแล้ว อยากจะยืมหนังสือนะคะ ก็สามารถหยิบออกมาจากชั้นได้เลย แล้วก็ไปที่เคาน์เตอร์ยืมคืน อาคาร สอง ชั้น สอง ตามวันเวลาเปิดปิดคือวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะอยู่ที่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ และหยุดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ สนุกกับการค้นหาหนังสือในห้องสมุดนะคะ แล้วพบกันใน อี พี หน้าค่ะ การค้นหาหนังสือจาก Web OPAC ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ